เนี่ยปืนกระบอกเนี่ยเป็นปืนลูกโม่ มีความยาวลำกล้อง สองจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นปืนที่เหมาะสำหรับใช้ป้องกันตัวระยะใกล้ ระยะประชันชิด ปืนกระบอกเนี่ย ถึงก่อนมีดนะครับ ช่วงที่ว่ามีดกำลังวิ่งมาแทงเรา มีคนเอามีด จะมาเสียบเราเนี่ย ปืนกระบอกนี้ถึงก่อนนะครับ ปืน ไวกว่ามีดนะครับ โดยเฉพาะปืนลูกโม่ ปืนลูกโม่ที่บรรจุลูกเนี่ยมันไม่มีกลไก มันไม่มีเซฟ นะครับ ใส่แล้ว สับได้เลยนะครับ อ่า ช่วงจังหวะที่ว่ามีดใกล้ถึงตัวเนี่ย ปืนไปก่อนนะครับ เนี่ยมันไม่จะมีเซฟไม่มีกลไก ชักมาถึงก็เปรี้ยง มีดหงายท้องนะครับ ระหว่างมีดกับปืนนะครับ ผมเลือกปืนลูกโม่ นะครับลำกล้องยาวลำกล้องสั้น แต่ไวกว่ามีดแน่นอน นะครับ ปืนลูกโม่ ได้เปรียบกว่ามีดนะครับ ยิงไม่โดนใช่ไหมยิงไม่โดนก็สับไปตั้ง มีตั้งห้านัด หกนัด สับไปตั้งสับรัวไปเลย นะครับ จะมาบอกว่ามีดถึงก่อนปืนเป็นไปไม่ได้นะครับ ปืนมันต้องเร็วกว่ามีดสิ ถ้าเป็นปืนลูกโม่ นี่คือข้อดีของปืนลูกโม่นะครับ มันเร็วกว่ามีดอยู่แล้ว นะครับ ภาษีในการใช้ป้องกันตัวเนี่ยยังไง ปืนก็เป็นอาวุธที่ร้ายแรงกว่ามีด มีดเนี่ย เสียบไม่เข้าจุดสำคัญ นะครับ บางทีอาจจะรอด แต่ถ้าเป็นปืนเนี่ยถ้าโดนช่วงตัวเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เพราะ ข้างในเนี่ยมันจะพังหมด นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะพังหมด ถ้าคนโดนปืนเนี่ยโอกาสที่จะไปรักษาเนี่ยรักษายาก คนที่โดนปืนเนี่ยจะไปรักษาเนี่ยยากนะครับ แผลก็หายาก ข้างในเนี่ยมันช้ำหมด ถ้ายิ่งคนใช้หัวรูด้วย ไม่ต้องรักษานะครับ ยังไงก็ตาย ถึงไม่ตายทันที มันก็ตาย แต่ถ้าเป็นมีดเนี่ยนะครับ ไปหาหมอบางทีอาจจะรอดนะครับ ถ้าไม่เข้าขั้วหัวใจหรือจุดสำคัญ ขนาดแทงเข้าไปที่ไส้นะครับ แทงเข้าไปที่ลำไส้ ยังรอดเลยนะครับ เป็นมีดนะแต่ถ้าเป็นปืนนะครับ ปืนไม่รอด อ่า ปืนเป็นอาวุธที่ร้ายแรงกว่ามีดแน่นอน นะครับ ใครนะครับจะเลือกมีดหรือเลือกปืนนะครับ ลองแสดงความคิดเห็นมาดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่า คนที่จะเลือกปืนนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่เลือกปืน แปด